เราเอาเท้าขย้ำน้ำเป็นยังไง น้ำหนักตัวดีน้ำกระจายเหรอคะลูกฮึบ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 สนุกไหมอ่ะ
สนุก
มีปลาไหมคะเนี่ย
มีค่ะเขาจับมาตรงนู้นแต่เขาเลิกไปแล้วนะคะ
หรอเมื่อเช้ามาอีกมาไปแล้วรอบหนึ่งหรอ
Funny Kids
น้ำท่วมถนนสวัสดีค่ะเด็กๆ นี่ใส่ชุดอะไรมาคะลูก มันจะสนุกเกินไปไหมอะคะ
สนุกมากเลยแม่
หรอ
แต่อะไรเนี่ยแม่ต้องมานอนเลยนะ
นอนได้นอนได้อะแม่ขอท่านอน
เปียกนะ
เปียกเลยเหรอ มันหนาวไหมอะ
พ่อเปียกนะ
เปียกยัง
พ่อเปียกนะยัง
เปียกยัง เอายังไอโอเค อ่าค่อยๆถลายค่อยๆถลายค่อยๆถลาย เปียกยังคิดต้านระวังจมน้ำนะคะ
ไม่จมค่ะ
จำได้ไหมเส้นนี้ที่เรามาขี่จักรยานกันนะคะ
ได้แต่มันวุ่นโคนโคตร
คลิปนั้นเรามาทำอะไรนะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานลากลูกโป่งใช่ไหม นี่นะคะ บรรยากาศที่เป็นทุ่งนาเต็มไปด้วยน้ำหมดเลย แต่โชคดีที่ชาวนาเขาเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะรอบนี้ ยังกระทะเลสาบเลยอะคนก็เยอะเยอะ
ใช่ค่ะ คนเยอะมากเลยทางนู้น
โอ้ดูสิเด็กๆ น้ำข้ามถนนเหรอลูก น้องม่อน น้ำข้ามถนนค่ะลูก
เอาหอยเชอรี่ออกแล้วด้วย
เอาหอยเชอรี่ออกแล้วเหรอคะ
แม่เปลี่ยนกระโปรงไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ สนุกไหมอ่ะ น้องนิวตันทำอะไรลูก ออกกำลังกายเหรอคะวายท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรคะท่าปลาพยูนเหรอคะลูก ม่อนทำอะไรลูก
จับจับปลาอยู่ค่ะ
ดักจับปลาไหนน้องม่อนลอง เอาขึ้นมาซิได้ตัวอะไรมาบ้าง ได้ตัวอะไรมาหรือยังเงียบ ถ้าได้ตัวอะไรบอกแม่นะ ถ้าใครได้ตัวอะไรต้องบอกแม่นะ โอ้โห นี่เรามาดักปลาเหรอ เอาปลาไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาปลาไปแกงสิคะ
เอาปลาไปแกงเลยเหรอ โอ้โห ได้ปลาไหมคะ ถ้าใครได้ปลาก่อนคนนั้นชนะเลยนะ กลับบ้านไปเลยนะ ไหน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 ว้าย
อยากได้ปลา
พี่คิดตัน
ทุกคนเราได้หอยด้วยอ่ะ
อุ้ยได้จริงด้วยอ่ะ
แม่นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหนแม่ขอซูมหน่อยหอยจริงเหรอ ไหนหอยจริงเปล่า
แม่ตาแม่
นี่ไงนี่ไง เห็นเปล่า
ไหนอะคะ
แม่นี่ตัวแม่ตาอันนี้อะไร
ตัวนี้ไงตัวนี้ไง
อุ้ยเต็มเลย
ดูนี้ด้วยทุกคนดูนี้ด้วย
แล้วพี่ม่อนได้ตัวอะไร
ไอ้
พี่ม่อนก็ได้
อ่า อะไรอะลูก
หอยสัง
ปลาไหมลูก
มีค่ะ
ไหนคะปลามันวิ่งทวนน้ำเหรอคะ เฮ้ย ระวังเจอปู หรอ ไหนคะแม่ขอดูหอยไหนหอยยังไงหอยอะไร
ค่ะสองตัว
ไหนคะ
หอยเชอรี่ค่ะ
ไหนอ๋อนี่ไงตัวหอยมีหอยอยู่ในผักตบชวาด้วยเด็ก
นี่เชอรี่
ๆอ่ะ
จะใส่รอด
นี่นะคะพี่คริสตัลกับน้องม่อนไม่รักความพยายามนะคะเอาไหนลองยกให้คุณแม่ดูซิว่าได้บ้างไหมลูก
ไม่ได้มั่งเลย
ไหนลองยกซิเผื่อได้แงะโอ้ยความพยายามเยอะมากเลยอ่ะเป็นน้องม่อนคะน้องม่อนคะน้องม่อนยกให้แม่ดูค่ะได้ไหมลูก แงะ ไอพี่คริสตัน
ทุกคนเราได้ปลา
อุ้ยไหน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 
นี่นี่นี่ทุกคน
ไหนแม่ขอซูมใกล้ๆเลยขอซูมใกล้ๆยกขึ้นแงบอุ้ยได้ตั้งสามตัวเลยเหรอลูก
ใช่แม่
ดีใจไหมคะ
ถังไหมเอาถังไหมเดี๋ยวไปเอาถังให้ก่อน
โอเคเอา
อย่าให้มันหลุดนะ
โอ้นี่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 
ของนิวตันของพี่
ว้าวของนิวตันเหรอลูก
นิวตันของ
โอเคเดี๋ยวเอาไปปล่อยด้วยกันนะคะ ไหน ไหนน้องนิวตันให้ป้าดูสิลูกว้าวได้อีกหนึ่งตัว รวมเป็นตัวที่ห้าแล้วอ่ะลูก เป็นไงเป็นไง
แม่ของหนูใช่ไหม
ทุกคนของทุกคนรวมกันเลยนี่น้องม่อนนะคะหมดแรงแล้วเหรอคะลูกปลาเปิมไม่จับแล้วเหรอคะโอ้ยกั้นน้ำไว้เอากั้นน้ำไว้จะเอาอะไรลูก
ของนิวตัน
เอาปลาเหรอคะน้องม่อนสู้สู้ยกมือ ไหนคะพี่ทิตัน
นี่แต่มันหายไปแล้ว
น้องม่อนน้องตั้นยกขึ้นฮึบ แงะ อายกขึ้นอีกทีฮึบ
ไม่เอา
<laughs> ยังไม่ได้เหรอลูก
ค่ะ
โอ้ น้ำเยอะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หนูได้หนึ่งตัว
เอ้า
ว้าวซุปเปอร์แมนลอยกลางอากาศเหรอเนี่ย ใช่ไหม ลอยกลางอากาศเพื่อมาจับอะไร จับนกใช่ไหมลอยกลางอากาศเนี่ย
หนาว
อ๋อมาเล่นน้ำเหรอครับสนุกไหมครับ ไหนลองใช้มือเปล่าจับปลาสิครับ
ไม่มี ไอ้นี่
<laughs> เอาใช้มือเปล่าใช้มือเปล่า โอ้นี่นะคะเรามาดักจับปลากันใช่ไหม สุดยอดไปเลย น้องม่อนจมไปแล้วนะคะ โอ้โห คนที่ชิลที่สุดนะคะไม่จับอะไรทั้งนั้นนะคะเล่นแต่น้ำอย่างเดียวได้อะไรมาจ้ะลูก ว้าวอะไรคะเนี่ยหอยเชอรี่ เอามาทำอะไร ไปเลยค่ะปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลยค่ะ เร็วๆปล่อยมันไปเลยเนาะปล่อยมันไปแล้วเนาะ
ไม่ได้ปลาตัวอยาก
สนุกไหมคะคลิปพี่คิตตันคลิปนี้ยังไงแม่ตาลต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆถ้ามาก็มาได้นะคะแต่ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบายให้แม่ก่อนเร็ว bye bye ได้กี่ตัวแล้วอ่ะลูก หลายตัวแล้ว โอ้พี่ม่อน bye bye ก่อนค่ะ bye bye ก่อนค่ะ bye bye น้องนิวตัน bye bye ก่อนค่ะลูก น้องนิวตัน bye bye ก่อนค่ะ bye bye โหสนุกกันใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหโอ้โห นี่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 ลองดูในลองดูในกระชังสิจะสุดยอดขนาดไหนอ่ะ ถึงแม้เราจะจบคลิปแล้วแต่พี่คริสตัลเราก็ไม่เลิกนะคะ เพราะว่าสนุกมากเลยอ่ะ เลิกหรือยังคะ
เราจะปลาปลาซิวไปทอดกินได้ค่ะ
กินได้เลือกไปปล่อยลูก กินได้เลือกไปปล่อย
กินได้ค่ะ
ไหน ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สักตัว
โอ้น้ำมันไหลเชี่ยวมากเลยนะเนี่ย
ใช่ทุกคนถ้าทุกคนจะมา ทุกคนต้องมีมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะ
ผู้ปกครองนี่เป็นใครคะ
คุณแม่กับคุณพ่อก็ได้ค่ะ
คุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้ แล้วหนูเป็นผู้ปกครองตัวเองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อะ
ทำไมอะคะ
กลัวค่ะไม่ได้สักตัวเลย
อีหยังกันนี่ คะน้องนิวตันก็ยังสู้ไม่เลิก หวังจะได้ปลาสักหนึ่งตัว แต่ก็ไม่ได้สักตัว แต่คนที่เก่งที่สุดนี่คือคนนี้ ได้ปลาอยู่เรื่อยๆเลยอะน้ำเนื้อไม่ทันเล่นเลยอะ น้องปลา นั่นท่าอะไรลูก หาปลาหรือหาเห็บ หาปลาหรือหาเห็บ ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ